ข้าวผัดหมูคีโตดอกกะหล่ำจัดไปลองทำครั้งแรกครับเห็นในคลิปรีวิวก็เลยลองจัดดูนะครับเอาหมูสามชั้นกระเทียมนะครับหมูสามชั้นเกรียมๆนิดนึงก็น้ำปลานิดหน่อยลงไปพริกไทยลงไปเลยตามไปเลยนะครับขอแบบเกรียมๆนิดนึงแล้วเสร็จเรียบร้อยก็ตามด้วยไข่นะครับแล้วก็ นี่ตามด้วยดอกกระหล่ำที่เราขูดนะเห็นคลิปรีวิวนั้นมันก็คล้ายๆนะต้นหอมผักชีลงไปก่อนให้มันกรุ่นๆก่อนแล้วก็มะเขือเทศมันจะทำให้นัวขึ้นนะเราจะไม่ใส่ผงปรุงรสเลยนะครับผงปรุงรสนัวห้ามเด็ดขาดครับเมนูคีโตเกลือได้อะไรได้ซอสได้นิดๆหน่อยๆได้นะครับแล้วก็พริกไทยเยอะๆได้เลยครับหอมกรุ่นไปเลยเฮ้ยออกมาหน้าตาดูดีอ่ะลองชิมดูแล้วอร่อยมากๆเลยครับลองทำดูนะครับง่ายๆเลยพ่อผัดแบบ ใช้ดอกกระหล่ำแทนข้าวนะเพราะเมนูคีโตเราจะไม่กินข้าวเราไม่ทานข้าวนะเรา หยุดคาร์โบไฮเดรตนะครับแต่ว่าเพิ่มไขมัน 70% นะครับโปรตีนแล้วก็วิตามินตามนะครับลองจัดดูอร่อยมากๆจัดไป บ๊ายบายครับ
อ๋อมีเพื่อนๆสอบถามมาว่าผมใช้น้ำมันอะไรในการประกอบอาหารครับผมใช้น้ำมันหมูนะครับไปซื้อ หมูขาวอะนะเอามาหั่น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 แล้วก็เจียวและแถมเราได้กากหมูด้วยนะอร่อยมากๆแล้วก็เสร็จพอมันเย็นเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ทำกับข้าวทั้งแกงทอดผัดอะไรแล้วแต่ตามใจเลยครับบ๊ายบายครับ